ไปดูสำหรับข้อมูลกันสักนิดนึงนะคะะเรื่องของการใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองนะคะก็มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เนี่ยประมาณ สิบสี่ล้านแปดแสนคนนะคะะก็มีเงินเหลืออยู่ในระบบเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้จ่ายได้อีกก็จะมีตัวเลขสรุปออกมานะคะโดยทาง ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะคุณกุลยาตันติเตมิตรเองนะคะก็บอกว่าขอให้ผู้ที่ใช้เงินยังไม่หมดเนี่ยเร่งใช้จ่ายภายในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อรักษาสิทธิ์ซึ่งจากข้อมูลนะคะที่มีการสรุปออกมา ก็พบว่ามีผู้ใช้จ่ายจนครบวงเงิน สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยประมาณสักเจ็ดล้านคนก็คิดเป็นประมาณเกือบๆจะครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เอาไปรวมกับยอดที่มีการใช้จ่ายเกิน สามพัน บาทเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ สิบสามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น คนนั่นหมายความว่ามีประมาณสักหนึ่งล้านกว่าๆเลยนะคะที่ใช้จ่ายไม่ถึง สามพัน บาทนะคะส่วนมาตรการ คนละครึ่งนะคะที่เตรียมมาเนี่ยนะคะก็มีการเตรียมงบประมาณ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งที่ผ่านมานะคะก็มีการใช้จ่ายไปเนี่ยประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาทก็ถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายที่คาดไว้เล็กน้อยนะคะแต่ว่าคาดว่าเม็ดเงินดังกล่าวเนี่ยจะช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ขยายตัวได้นะคะต่อเนื่องมาจากปี หกสาม เฉลี่ยปีละ ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ นะคะแต่ว่านี่เป็นตัวเลขคาดการณ์ก่อนแต่ว่าในมุมของภาคเอกชนมองเรื่องนี้ยังไงนะคะสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไตรมาสแรกผ่านไปแล้วเอกชนเขาประเมินว่าอย่างไรไปพูดคุยกับคุณเกรียงไกร เธียรนุกุลค่ะท่านเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรค่ะ
สวัสดีครับ คุณนรมนและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะผ่านไปสำหรับไตรมาสแรกนะคะเศรษฐกิจบ้านเราเป็นยังไงบ้างคุณเกรียงไกรในมุมมองของภาคเอกชน
ครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ ในปี หกสี่ เนี่ย แต่เดิมเนี่ยทางภาคเอกชนเราก็มองว่าจะต้องมีการขยายตัวจากปีที่แล้ว ซึ่งเป็นปีที่เราพบโควิด นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นช่วงที่ผ่านจุดต่ำสุดของเศรษฐกิจของไทยไป นะฮะคาดว่าปีนี้ จะมีการเติบโตที่สูงขึ้นแต่ปรากฏว่าโชคไม่ดีครับ เราไปเจอ
ค่ะ
โควิดรอบระลอกสอง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอระลอกสองขึ้นมาก็ส่งผลทำให้ เกิดการที่มีการ ต้องหยุดกันอีก
อืม
นะครับ แล้วก็หลายประเทศเนี่ยในต่างประเทศก็เช่นกัน เขาก็เกิดปัญหาประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งทำผลเนี่ยทำให้ การฟื้นตัวเนี่ยไม่เป็นอย่างที่คาดการไว้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยเราคิดว่า จี ดี พี เนี่ยสำหรับ ทางกกรนะครับซึ่งประกอบด้วยสามสถาบันสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสมาคมธนาคารเนี่ย
ค่ะ
ก็คาดกันในว่าปีนี้เนี่ย จี ดี พี ของไทยน่าจะ อยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นะครับบวกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ดีกว่าปีที่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้มองว่า มันมีจุดที่ มีข้อสะดุดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าแม้กระทั่งทาง สำนักงานเศรษฐกิจ นะครับหลายๆแห่งไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์นะครับก็ออกมาปรับลดตัวเลขนะครับ
ค่ะ
กระทรวงการคลังก็เช่นกันนะครับและล่าสุดเนี่ยทางกนง.นะครับก็คือทางธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับที่สำนักงานที่ดูแลเรื่องของนโยบายการเงินเรื่องดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยก็ ยังคงดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะว่าแล้วก็คาดการณ์ว่า จี ดี พี เนี่ย ในปี หกสี่ เนี่ยก็ปรับลดจากเดิมที่คิดว่า สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อันเนื่องมาจากส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
เรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวที่แต่เดิมคาดการณ์ไว้ว่าจะมีเข้ามาประมาณสักห้าล้านห้าล้านเศษ
ค่ะ
นะครับคนเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่ประมาณสักสามล้านคน นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ได้แรงสนับสนุนเนี่ยก็คือส่งออกในปีนี้คาดว่าจะเติบโตเนี่ยประมาณเกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นมาตรการที่ภาครัฐเนี่ย ได้ออกมาตั้งแต่โควิดรอบแรกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการต่อเนื่อง มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ก็อย่างน้อยก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยของไทยในช่วงสั้นๆได้ นะครับไม่ว่าโครงการที่ตะกี้คุณนรมนได้ เรียนท่านผู้ชมไปว่าภาพรวมเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คาดว่าในระลอกสามหรือว่าเป็นเรื่องของเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องมาตรการกระตุ้นนะครับจ่ายคนละครึ่งอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งกำลังจะออกมารวมทั้งเรื่องของการที่กระตุ้นเรื่องภาคท่องเที่ยวนะครับซึ่งขณะนี้ก็ออกมาแล้วแล้วก็ทางภาครัฐเนี่ยก็มีวันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถึงหกวันนะครับที่จะให้ประชาชนเนี่ยออกไปท่องเที่ยวนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการที่มีมาตรการที่จะ
อืม
เอ่อเปิดสถานท่องเที่ยวสำคัญสำคัญให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะหกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเชียงใหม่พัทยา
ค่ะ ค่ะ
กระบี่นะครับ
ค่ะ พัง
สมุยสุราษฎร์ธานีอะไร
ค่ะ
ตามที่เป็นข่าวเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ให้มีการกักตัวเนี่ยไม่ต้องอยู่ในห้อง
อืม
นะครับแล้วก็ลดวันในการกักตัวจากเดิมสิบสี่วันก็เหลือแค่เจ็ดวัน
สิ ค่ะ
เหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องที่จะทำให้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวและเม็ดเงินเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
เล็ดมากขึ้นนะครับก็จะส่งเสริมทำให้ภาคท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ค่อยๆที่ฟื้นตัวเนี่ยมีเม็ดเงินเข้ามานะครับและถ้าทำสำเร็จแล้วเนี่ย เห็นว่าทางครม.ก็มีมติว่าต้นปีหน้าครับ
ค่ะ
นะฮะก็จะ ไม่ต้องกักตัวแล้ว
อืม
นะครับอนุญาตให้เข้ามาก็คือคือว่า เรียนนะครับว่าทำไมมันมีความสำคัญ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยอย่างที่ทราบอยู่นะครับ จี ดี พี ของเราเนี่ยพึ่งพาภาคการท่องเที่ยว นะครับโดยเฉพาะในปีหกสองเนี่ย เราพึ่งพาภาคท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านคนเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไทยเที่ยวไทยคือคนไทยเที่ยวกันอีกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรามีเงินเนี่ยรายรับจาก
อืม
ต่างชาติเนี่ยปีหกสองเนี่ยสองล้านล้าน
ค่ะ
แล้วก็คนไทยอีกหนึ่งล้านล้านเป็นสามล้านล้าน
ค่ะ
เงินเนี่ยมันหายวับไป
ตั้งแต่ปี หกสาม
นะ
ก็คือหายไปวับไปเลยนะคะ
หายไปเลย
ค่ะ
นะมันเหลือน้อยนิดมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหกสี่เนี่ยเขาก็มีการกระตุ้นตรงนี้คือโครงการที่ไทยเที่ยวไทยหรือเที่ยวกันอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่ามาตรการเหล่านี้ออกมาก็ได้ผล
อืม
นะครับคนไทยก็ ไปมีวันหยุดมากขึ้นก็ไปเที่ยวมากขึ้นแต่ถึงแม้ว่าจะเที่ยว ก็ภายใต้ เศรษฐกิจที่ยังตึงตัวแต่ก็ยังก็ยังออกไปจับจ่ายกันบ้างนะฮะก็ทำให้มีเงินสะพัด
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดการที่ปล่อยให้ต่างชาตินะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยากมาเมืองไทยเนี่ยสามารถเข้ามาสะดวกขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้ โรงแรมต่างๆภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องซึ่งมีการจ้างงานถึงสิบล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้ หนึ่งเนี่ยมีเม็ดเงินเข้ามามากขึ้น
อืม
นะครับมีงานทำมากขึ้นแล้วก็เป็นการลดภาระทางภาครัฐที่ไม่ต้องมานั่งช่วยเหลือทุกเรื่องนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ที่ภายใต้เรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่ทางเราเนี่ยแล้วก็ทางเอกชนเนี่ยสนับสนุนแต่ว่าก็อยากจะให้อย่ากาดตกนะครับโดยเฉพาะ การที่เราต้องมีมาตรการควบคุมควบคู่ไปด้วยโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนนะฮะสำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวัคซีนเนี่ย จะเป็น เป็นหัวใจสำคัญของการฟื้นฟูเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่น
สร้างความเชื่อมั่น ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทุกประเทศที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาฉีดแล้ว
ค่ะ
แต่ประเทศไทยเราในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเรายังฉีดไม่เพียงพอ
ยังไม่ครอบคลุม
ตามมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับเช่นอย่างน้อยต้องฉีด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในบริเวณนั้นเพื่อให้เกิด
ค่ะ
นะครับภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาเหล่านี้
ค่ะ
ถ้าเกิดเรายังฉีดน้อยมากเนี่ยบางทีนักท่องเที่ยวมาเขาอาจจะไม่สะดวกใจ
อืม
เท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาก็ไม่เชื่อมั่นที่จะมาใช่ไหมคะ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมีความระมัดระวังและที่สำคัญเนี่ย หัวใจปัจจัยของความสำเร็จเนี่ยก็คืออยู่ที่จำนวนวัคซีนที่เพียงพอแล้วก็เร็วแล้วก็ฉีดให้ทั่วถึง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะทำอย่างไรซึ่งเหล่านี้ก็คงเป็นโจทย์ที่ทางผู้ที่เกี่ยวข้องของภาครัฐคงจะต้องไปดูตรงนี้แล้วต้องระมัดระวังอีกเรื่องนะครับสิ่งที่เรื่องนี้สำคัญเพราะว่าอย่างประเทศเยอรมันหรือประเทศฝรั่งเศสเนี่ยพอมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปั๊บเนี่ยมันก็เกิดการระบาดรอบสาม
อ๋อ
นะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องมีมาตรการที่เข้มงวด
คือเราต้องถอดบทเรียนจากเขาด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับแล้วเราก็จะต้องเรียนบทเรียนจากเขาแล้วที่
ค่ะ
มาตรการต่างๆตั้งแต่ต้นทางนะครับรวมทั้งการตรวจสอบเอกสารคัดกรองก่อนเข้าประเทศ
ค่ะ
เหล่านี้เราต้องการ์ดตกไม่ได้อย่าให้มี
ค่ะ
ปัญหาเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับ
อืมค่ะค่ะ
ผมก็เชื่อว่าอันนี้ก็จะช่วยทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวได้ครับ
ค่ะคำว่าค่อยๆฟื้นตัวอย่างที่ตัวเลขที่คุณเกรียงไกรบอกก็ประมาณสัก สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ในกรอบนี้ แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีข่าวออกมาว่ากระทรวงการคลังเตรียมที่จะปรับประมาณการ จี ดี พี ใหม่เนี่ยค่ะในเดือนเมษาก็คือจะโตไปแบบก้าวกระโดดไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้คือมองว่ากระทรวงการคลังเขาเขามองปัจจัยที่สนับสนุนยังไงบ้างทำไมถึงจะปรับจาก สองจุดแปด เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ได้อะคะ
ผมคิดว่าคงมีหลายเรื่องนะครับที่กระทรวงการคลังคงมอง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยว นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ยก็คงมองว่า สถานการณ์เศรษฐกิจของโลกเนี่ยเริ่มฟื้นตัว
ค่ะ
แล้วก็การส่งออกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นคาดว่าปีนี้เนี่ยตัวเลขการส่งออกเนี่ยโตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตของการส่งออกโดยเฉพาะประเทศ คู่ค้าสำคัญสำคัญเช่นอเมริกาจีนนะครับญี่ปุ่นและใน หลายๆประเทศและเอเชียใต้เนี่ยก็เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ด้วยมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินขนาดมหาศาล
ค่ะ อืม
ของประธานาธิบดีไบเดน นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าเม็ดเงินเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้ยอดการนำเข้าสินค้า นะครับจากทั่วโลกเนี่ยมากขึ้นและรวมทั้งไทยที่เป็นเราก็เป็นผู้ที่ส่งออกไปที่อเมริกา
ค่ะ
ถือว่าอเมริกาเป็นคู่ค้าอันดับ ตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยนะครับในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยผมคิดว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศมาตรการต่างๆที่รัฐบาล มีแพ็กเกจออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่ที่เราได้พูดกันไป
ค่ะค่ะ
นะครับรวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของโครงการ Made in Thailand ที่
ค่ะ
ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยได้นำเสนอนะครับโครงการนี้ให้มีการซื้อสินค้าให้ภาครัฐเนี่ย ในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าถึง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
นะครับให้มาซื้อสินค้าที่ผลิตโดยในประเทศไทย
ค่ะ
มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขณะนี้ทางสอทได้นำเสนอเรื่องนี้แล้วก็ผ่านกระทรวงการคลังแล้วก็กรมบัญชีกลางก็ได้
ค่ะ
ให้ทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นคน เรียกว่า approve หรือว่ามีการที่มีการรับรองนะครับว่าเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยก็จะเข้าอยู่ในลิสต์ของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐมากขึ้น เพราะฉะนั้นลองนึกดูนะครับถ้าเกิด
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาทเนี่ยถ้าเรามาซื้อสินค้าไทยสักครึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้มีตัวเลข ของทางด้าน จี ดี พี เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลายๆส่วนที่ประกอบกันถึงแม้ว่าปีนี้อาจจะยังเป็นปีที่มีการลงทะเบียนไม่มาก
อื ม ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆตัวที่รวมกันก็เลยทำให้กระทรวงการคลังมั่นใจ จึงประกาศปรับตัวเลขขึ้นมา
อืมค่ะ
นะว่าเป็นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกครับว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นประมาณการ
อือฮึ
นะครับว่าถ้าทำสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ที่ทำได้เนี่ยไปตามเป้าเนี่ยก็จะได้ขนาดนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการ implement หรือการนำไปปฏิบัติว่าหน่วยงาน ภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับทุกหน่วยงานก็จะต้องทำในทิศทางแล้วก็ให้ได้เป้าตามที่กระทรวงการคลัง
ค่ะ
ตั้งไว้นะครับถึงจะได้ประมาณ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจครับก็อยากให้
<chuckles>
เศรษฐกิจของไทยเราฟื้นเร็วๆนะครับ
ค่ะ
ประกอบการนะครับทั้งใหญ่น้อยและรวมโดยเฉพาะที่สำคัญนี้คือ เอส เอ็ม อี ที่เราเป็นห่วงมาตลอด
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทางกระทรวง ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มีการประกาศมาตรการในการช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับ โดยเป็นแพ็กเกจออกมาในเรื่องของเรื่องของ asset นะครับ warehouse หรือโกดังพักหนี้
ค่ะ
นะครับรวมทั้งการปรับปรุงมาตรการเรื่องการให้สินเชื่อนะครับโดย ผ่านพวกให้กับ เอส เอ็ม อี โดยผ่านธนาคาร พาณิชย์ต่างๆก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้น
ค่ะ
นะครับก็พยายามแก้ปัญหาจาก
ค่ะ
ที่มีปัญหา จาก มาตรการครั้งที่หนึ่งของซอฟท์โลนที่ห้าแสนล้าน
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอปล่อยจริงๆได้แค่แสนสอง
ค่ะค่ะ
นะครับความต้องการของ เอส เอ็ม อี มีมากมายแต่ธนาคารแห่งประเทศธนาคารพาณิชย์ก็ไม่สามารถปล่อยเพราะเกรงว่าจะเกิด
อืม
เอ็น พี แอล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็จะมีมาตรการที่เรียนรู้นะครับแล้วก็ปรับปรุงครั้งนี้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ ลูกค้าเก่าด้วยเป็นลูกค้าใหม่นะครับที่ไม่เคยกู้เนี่ยก็สามารถกู้ในวงเงินได้แล้วก็ขยายวงเงินขึ้นนะครับมีการพักชำระหนี้ในช่วงแรกหกเดือนนะครับมีการลดดอกเบี้ยให้ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็หวังว่านะครับมาตรการนี้ธนาคารพาณิชย์แล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวเกี่ยวข้องก็คงจะจะผ่อนปลนถ้าผ่อนปลนเนี่ยให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงเงินได้มากขึ้นเนี่ย ตามตามมาตรการที่ตั้งใจไว้เนี่ยมันก็จะช่วยคลี่คลายได้ในอีกระดับหนึ่งนะครับและเรื่องการพักชำระหนี้เนี่ยก็จะทำให้ช่วยลดภาระให้กับผู้ประกอบการทางด้านโรงแรมนะครับซึ่ง
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องจนถูกบีบนะครับจากกองทุนต่างชาติที่มากว้านซื้อโรงโรงแรมถูกๆเพราะนั้นอันนี้น่าเห็นใจนะครับไม่ปล่อยไม่ขายก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยขายไปแล้วทำมาตลอดชีวิต สามถึงสี่สิบ ปี กลายเป็นของคนอื่นไปเลยนะครับแต่อันนี้เป็นการพักหนี้และให้โอกาสในการที่จะมาซื้อคืน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถมาเช่า
ค่ะ
ทรัพย์สินเหล่านั้นหรือโรงแรมเหล่านั้นเนี่ยเป็นการพักหนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เช่าโรงแรมกลับมาและค่าเช่าเนี่ยสามารถไปลดหย่อนหรือไปหักเป็นดอกเบี้ยได้เหล่านี้ก็เป็นมาตรการที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เชื่อว่าถ้าเราสามารถทำได้ตามนี้
ค่ะ
ก็เป้าหมายที่ทางการกระทรวงการคลัง ตั้งไว้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ
ค่ะแม้ว่าจะเป็นเป้าที่สูงไปสักหน่อยนะคะอ่ะค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวนะคะสำหรับความเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ วันนี้ขอบพระคุณคุณเกรียงไกรมากนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเกรียงไกร เธียรนุกุลนะคะ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอทจริงๆแล้วยังมีอีกหลายคำถามอีกหลายแง่มุมที่ต้องถามกันต่อแต่ว่าเสียดายเวลาน้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ